ธนาคารอาคารสงเคราะห์จับมือพันธมิตรที่อยู่อาศัยกว่า ห้าสิบ แห่ง จัดงานมหกรรมที่อยู่อาศัยแห่งปี บ้านธอส เอ็กซ์โป at กรุงเทพ เพื่อตอบแทนลูกค้าประชาชนในโอกาสที่ธอสจะครบรอบการดำเนินงาน หกสิบสี่ ปี และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของไทย ผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์ อีกทั้งยังเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตด้านที่อยู่อาศัยให้แก่ประชาชน ตามพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้าน โดยนายฉัตรชัยศิริไรกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสเผยว่า ภายในงานธอส Expo at กรุงเทพได้มีการรวบรวมสีมหัศจรรย์ไว้งานเดียวประกอบด้วย หนึ่ง สินเชื่อ Home for All อัตราดอกเบี้ย สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นาน สาม ปีแรก สอง บ้านใหม่ บ้านมือสอง และบ้านหลุดอยู่จำนอง ทั้งจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน พร้อมโปรโมชั่น ลดแลกแจกแถม สาม เงินฝากดอกเบี้ยสูงและ สี่ นวัตกรรมใหม่สาขาต้นแบบดิจิตอล Unmanaged จำลองรูปแบบการให้บริการลูกค้าในอนาคตของธอส สำหรับงานธอส Expo at กรุงเทพ สองพันสิบเจ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ในงานตอนนี้ดอกเบี้ยสามปีแรกนะครับอยู่ที่ สองจุดเก้าศูนย์ เป็นอัตราดอกเบี้ยลอยตัวที่ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามจุดแปดห้า นะครับหลังจากนั้นก็ลอยตัวตามประกาศทีนี้ประเด็นก็คือว่านอกจากอัตราดอกเบี้ยที่กดต่ำลงมาสามปีแรกเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้า แล้วเนี่ยระยะเวลากู้ก็ขยายจากเดิม สามสิบ ปีนะครับเป็น สี่สิบ ปีนะครับก็คืออายุตัวผู้กู้บวกกับสัญญากู้เนี่ยรวมกันไม่เกิน เจ็ดสิบ นั่นก็ทำให้ทั้งในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำนะครับแล้วก็ระยะเวลาที่ยาวนานออกไปเนี่ยทำให้เงินงวดเนี่ยจากเดิมที่จะต้องผ่อนกันกู้หนึ่งล้านเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย เนี่ยเหลือลงมาแค่ สี่พันสองร้อย นะครับก็คือ สี่พันสองร้อย คงที่ สาม ปีแรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกในเรื่องของตัวภาระในการผ่อนชำระรายเดือนในงานเองก็กรมบังคับคดีนะครับก็จะมาร่วมในเรื่องของการจัดงานประมูลของทรัพย์ของกรมบังคับคดีเองนะครับการเคหะแห่งชาตินะครับเอาทรัพย์ในเขตกรุงเทพปริมณฑลเข้ามาร่วมงานแล้วก็มีงานวิชาการนะครับแล้วก็พณท่านรองนายกดรสมคิดก็มาเป็นองค์ปาฐกให้ในงานของวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับนี่ก็จะเป็นภาพรวมของการจัดงานครั้งนี้ที่ศูนย์ประชุมเศรษฐกิจนะครับ